สถานการณ์โควิดคลี่คลายนะครับเขาก็มีการเดินหน้าเรื่องการพัฒนาอุตสาหกรรม ประชาชนก็เริ่มจะออกมาเที่ยวอะไรต่างๆ การใช้น้ำมันเนี่ยมันสูงขึ้น แต่ว่าน้ำมันดิบที่ผลิตออกมาเนี่ยไม่เพียงพอราคาก็เลยสูงขึ้นสูงขึ้น ที่สำคัญน้ำมันมันเป็นต้นทุนของราคาสินค้า ต้นทุนในการดำเนินชีวิตด้วยนะมากมายประชาชนก็ได้รับผลกระทบทั่วโลกสำหรับประเทศที่นำเข้าน้ำมันไอ้ประเทศที่ขายน้ำมันประเทศส่งออกน้ำมัน <laughs> เขาไม่ได้รับผลกระทบอ่ะเขาก็ได้กำไรแต่ประเทศอื่นๆในส่วนใหญ่ของโลกที่ซื้อน้ำมันเนี่ยได้รับผลกระทบเหมือนกันหมด ประเทศไทยก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีมาตรการต่างๆเรียกว่าเป็นมาตรการเร่งด่วนเลยมาบรรเทาผลกระทบบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนว่างั้นเถอะมาตรการด้านพลังงานเนี่ยจะมีหลายมาตรการเลยนะครับเช่นการขยายมาตรการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยที่ตอนนี้ก่อนหน้านี้ภาครัฐเขามีมาตรการต่างๆอยู่แล้วเนี่ยนะท่านผู้ชมครับก็ขยายเวลาไปอีก3เดือน นะครับก็คือกรกฎาสิงหากันยา3เดือน นะครับเพื่อจะเยียวยากันต่อไปสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเนี่ยนะส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มสูงสุด100 บาทต่อ3เดือนนะครับพูดง่ายๆ3เดือนนี้ก็ได้ไป100ก็ต่อไปอีก3เดือนก็ได้อีก100และส่วนลดก๊าซหุงต้มสำหรับหาบเร่แผงลอยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะก็ได้อีกเดือนละ100 บาท3เดือนเหมือนกันนะต่อไปอีกขยายไปอีกนี่คือเอาแบบเบื้องต้นเร่งด่วนก่อนเลยก๊าซหุงต้มก่อนอันนี้สำคัญนะครับเพราะมันเกี่ยวเนื่องกับปากท้องนอกจากนี้ นะครับก็ยังมีมาตรการในการตรึงราคาก๊าซ NGV ที่ 15 บาท 59 สตางค์ต่อกิโลกรัมสำหรับคนที่นะครับใช้รถก๊าซ NGV เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปด้วยนะแท็กซี่เนี่ยก็ติดเยอะโดยเฉพาะรถขนส่งก็เหมือนกัน รถพ่วงเงี้ยเห็นไหมเขามีถังอยู่ท้ายรถอ่ะ8ถังเนี่ยก็เนี่ยเป็นก็ตรึงราคาอยู่ที่ 15 บาท 59 สตางค์ต่อกิโลกรัมส่วนแท็กซี่ที่เข้าร่วมโครงการลมหายใจเดียวกันก่อนหน้านี้ก็คือคนที่ตรวจ ATK เอ๊ะติดโควิดแล้วจะต้องเดินทางไปโรงพยาบาลไปอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะมีแท็กซี่ที่เข้าร่วมโครงการที่เขาอาสาที่จะไปรับได้แท็กซี่ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับก็ซื้อ NGV ได้ในราคา 13 บาท 62 สตางค์ต่อกิโลกรัมก็ถือเป็นราคาที่ถูกลงไปอีกและตรึงราคาดีเซลนะครับในส่วนที่เกิน 35 บาทไปในรัฐอุดหนุน 50% นะครับพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าน้ำมันดีเซล 40 บาทเกิน 35 บาทมา 5 บาทรัฐก็ช่วย 2 บาท 50 ประชาชนก็จ่ายเองอีก 2 บาท 50นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่เคยนำเสนอข้อมูลนะปัจจุบันดีเซลเนี่ยโอ้โหมันจะขึ้นไปเกือบ 45 บาทแล้วและ ทยอยปรับ ก๊าซหุงต้มเนี่ยนะครับ15 บาท ต่อถังเนี่ยต่อแทนที่แบบจะปรับรวดเดียวเลย45 บาทก็ปรับเดือนนี้ก่อน15 บาทเดือนนี้15 บาทเดือนนี้15 บาทนะครับค่อยๆปรับ จะได้ไม่แบบโอ้โหอยู่ๆขึ้นพรวดเดียวเลยนี่ก็ไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นค่อยๆทยอยประชาชนจะได้ค่อยๆปรับตัว เดือนนี้เริ่มแล้วนะ15 บาทเดี๋ยวเดือนหน้าอีก15 บาทอีก15 บาทมาตรการด้านพลังงานครับก็ยังมีการขอความร่วมมือผู้ค้าน้ำมันให้ คงค่าการตลาดกลุ่มดีเซลหมุนเร็วไม่เกิน1.40 บาทต่อลิตรไอ้ดีเซลหมุนเร็วนี่ก็คือดีเซลที่ใช้กับรถทั่วๆไปนี่แหละรถกระบะเนี่ยนะท่านผู้ชมครับส่วนดีเซลหมุนช้าเนี่ยจะใช้กับเครื่องจักรเพราะฉะนั้นเขามาลดในส่วนของดีเซลหมุนเร็วก็คือภาคการขนส่งภาคของการคมนาคมรถยนต์ทั่วๆไปนี่แหละไม่เกิน1.40 บาทต่อลิตรอย่างที่นำเสนอข้อมูลไปว่าเวลาที่เราไปเติมน้ำมันที่หัวจ่ายที่ปั๊มต่างๆมันก็จะมีค่าน้ำมันดิบบวกค่ากลั่นนะครับที่ออกมาจากโรงกลั่นและก็บวกกับภาษีสรรพสามิตนะครับภาษีท้องถิ่นนะครับกองทุนน้ำมันกองทุนเกี่ยวเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆแล้วก็จะมีค่าการตลาดบวกอยู่อีกส่วนหนึ่ง จะแบ่งเป็น3ส่วนใหญ่ๆนะเนี่ยเขาก็คงในส่วนค่าการตลาดไว้ไม่เกินบาท40 สตางค์ต่อลิตรไปก่อนจะได้ไม่เป็นการแบบเพิ่มภาระให้ราคาน้ำมันมันปรับตัวสูงขึ้น นะครับนี่คือในส่วนของกลุ่มดีเซลหมุนเร็วนะครับมาตรการด้านพลังงานเนี่ยก็จะขอความร่วมมือกลุ่มโรงกลั่นน้ำมันนะครับแล้วก็โรงแยกก๊าซธรรมชาติเนี่ยนะครับนำกำไรส่วนหนึ่งไปบริหารราคาดีเซลเพื่อไม่ให้เกิน35 บาทต่อลิตรนะครับไอ้ส่วนที่เกินรัฐก็อุดหนุน 50% อย่างที่บอกนะและ จะทำให้ลดราคาเบนซินได้ประมาณลิตรละ1 บาทตอนนี้เขาพูดคุยกันอยู่ว่าไอ้กำไรส่วนหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่ นะครับทั้งกลุ่มโรงกลั่นน้ำมันแล้วก็โรงแยกก๊าซนะก็แน่นอนตอนนี้หลายๆโรงกลั่นเขาก็ออกมาประกาศแล้วก็พร้อมจะสนับสนุนนโยบายต่างๆของภาครัฐนะครับท่านผู้ชมเพื่อจะให้เป็นการแบบมาเยียวยาประชาชนล่ะนะท่านผู้ชมครับช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ราคาน้ำมันราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้นนี่ก็เป็นมาตรการแต่ว่าเขาก็คงต้องไปคุยกันก่อนนะระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนนะเพราะกลุ่มโรงกลั่นน้ำมันโรงแยกก๊าซเนี่ยเขาก็เป็นในส่วนภาคเอกชนนะมีผู้ถือหุ้น เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เพราะฉะนั้น การจะทำอะไรนี่ก็ต้องมีการเจรจากันก่อนนอกจากนี้ครับท่านผู้ชมมาตรการด้านพลังงานเนี่ยก็ยังมีในส่วนของการที่จะต้องขอความร่วมมือจากหลายภาคส่วนภาคส่วนแรกก็คือประชาชนนี่แหละก็ต้องขอความร่วมมือในการประหยัดพลังงานจริงๆประชาชนก็พร้อม นะครับในการจะประหยัดพลังงานเรื่องน้ำเรื่องไฟ ไฟฟ้าเนี่ยนะครับช่วงไหนไม่ได้ใช้ก็ปิดเรื่องของแอร์เนี่ยสำคัญนะผมเคยนำเสนอข้อมูลไปแล้วว่าการประหยัดพลังงานในแต่ละวันเนี่ยพลังงานเนี่ยค่าไฟที่สูงสุดคือแอร์เพราะฉะนั้นบ้านไหนเปิดแอร์เนี่ยเขาบอกว่าก็ปรับแอร์ที่ความเย็นสัก26 องศาเซลเซียสจริงๆช่วงนี้มันช่วงหน้าฝนนะบางวันก็อากาศเย็นสบายฝนตกเนี่ยก็บางคนชอบปรับที่ประมาณ22 23เนี่ยก็ปรับสัก25 26ส่วนภาคเอกชนก็เหมือนกันเปิดปิดแอร์เป็นเวลาช่วงเวลาจะมาทำงานเจ้าหน้าที่มาถึงแล้วอ่ะเช้าๆมันยังเย็นอยู่ก็เปิดแอร์สัก9โมงพอเที่ยงนะครับพักเที่ยงกันก็ปิดแอร์พอบ่ายโมงกลับมาค่อยเปิดเลิกงาน4โมงครึ่งเอ๊ะสัก4โมงก็เริ่มปิดก่อนก็ได้นะฮะเพราะอีกครึ่งชั่วโมงมันก็ยังเย็นอยู่เปิดปิดแอร์เป็นเวลาและปิดไฟป้ายโฆษณาหลัง4ทุ่มช่วงนี้น้ำมันแพงคนไม่ค่อยออกไปไหนหรอก <laughs> พอหลัง4ทุ่มนี่รถโล่งแล้วคนก็ไม่ค่อยออกเพราะฉะนั้นป้ายโฆษณาใหญ่ๆป้ายคัดเอาท์ ที่มันเปลืองพลังงานกินไฟก็ ปิดไฟซะ ส่วนภาคการขนส่ง อันนี้แหละสำคัญก็ส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยมาใช้ขนส่งสาธารณะ รถไฟฟ้านะครับ รถเมล์ รถไฟใต้ดินหรือว่ากรุงเทพเนี่ยเขาครอบคลุมอยู่แล้วให้มากขึ้น ก็มาส่งเสริมให้ขับรถไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาบอกว่าคนที่ขับรถสัก100 110เนี่ยและพอหันมาขับรถประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประหยัดน้ำมันไปได้ 20% บางคนเอ๊ะ 20% มันมากน้อยแค่ไหน ไม่น้อยนะ ไม่น้อย นะครับ อย่างผมเนี่ยขับรถเดือนเติมน้ำมัน 4,000 นะ 4,000 เนี่ย 40% ก็ 800 นะ ปีนึงก็เกือบหมื่นนะประหยัดน้ำมันไปเกือบหมื่นนะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมครับ ส่วนภาคราชการเขาก็จะส่งเสริมให้มีการกำหนดตัวชี้วัด ลดการใช้ไฟฟ้า ลดการใช้น้ำมันลง 20% ใครทำไม่ได้ก็ตกตัวชี้วัด ก็ยังมีมาตรการด้านการคลังนะครับนี่ มาตรการภาษีเพื่อการจัดอบรมสัมมนาในประเทศนะ 15 กรกฎาคมถึง 31 ธันวาคม 65 นะครับ ก็ไปลดหย่อนภาษีอะไรต่างๆแล้วเนี่ยครับ 2 เท่าของจ่ายจริงสำหรับจัดที่จังหวัดท่องเที่ยวรองหรือว่าเมืองรอง เช่นภาคตะวันออกท่องเที่ยวหลักก็ชลบุรี ท่องเที่ยวรองก็จันทบุรีอย่างเงี้ยถ้ามาจัดที่จันทร์จัดเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยก็มาเกี่ยวกับมาตรการลดภาษีลดหย่อนภาษีต่างๆเนี่ยไหมครับท่านผู้ชม 2 เท่าเลยนะถ้าไปเมืองรอง ส่วนถ้าไปจังหวัดอื่นๆนะครับก็ 1.5 เท่าของจ่ายจริง โอ้โหลดไปเยอะนะท่านผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากเนี้ยนะครับหน่วยงานต่างๆภาครัฐภาคเอกชนน่ะที่จะมีการจัดอบรมสัมมนานี้ก็เลือกจัดเลยนะครับจะได้เป็นการกระตุ้นด้วยท่านผู้ชมครับนอกจากนี้ก็ยังมีมาตรการเกี่ยวกับเรื่องภาษีนะครับเพื่อการจัดนิทรรศการและงานแสดงสินค้าด้วยนะครับนี่ก็2 เท่าของรายจ่ายตามจริง ยังไม่หนักหนาเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่ามีการเปิดให้มีการจัดอบรมสัมมนาอะไรต่างๆนะครับเพราะหลายโรงแรมนี่อยู่ได้เพราะอบรมสัมมนาจัดนิทรรศการจัดงานแสดงสินค้าในหอประชุมเนี่ยอยู่ได้เพราะส่วนนี้เลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือมาตรการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของที่จะมาช่วยเหลือประชาชนด้วยนี่แหละครับท่านผู้ชมมาตรการเร่งด่วนต่างๆที่จะมาบรรเทาผลกระทบประชาชนจากสถานการณ์ราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้นย้ำว่าเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นทั่วโลกจากวิกฤตเรื่องของสถานการณ์พลังงานนะทั้งน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาตินี่แหละนะครับท่านผู้ชมเป็นผลมาจากความขัดแย้งรัสเซียยูเครนเรื่องอุปสงค์อุปทานนะครับของกลุ่ม OPEC OPEC Plus ในตลาดโลกต่างๆทั่วโลกที่เป็นประเทศนำเข้าน้ำมันได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน